โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม LEGO Harry Potter จะจบภาค 2 แล้ว ไปกันเลย อ้าว อาจารย์จะหนีไปไหนครับ อยู่ดีอาจารย์หนีเหรอ ไม่ได้นะครับ อาจารย์สู้ เฮ้ย ผมมี2คนนะ คิดดีๆ คิดดีๆ <laughs> อาจารย์ยอมแพ้แล้ว มาเลยครับ ตามมาเลยครับ มาหาวิธี ช่วยเฮอร์ไมโอนี่ มาแล้ว เอาล่ะ อาจารย์ครับ เตรียมตัว นี่แน่ เก็บเหรียญก่อน อุ๊ย มีเหรียญอยู่แถวนี้ เอ๊ะ ยิงตู้ ยิงตู้ ยิงดอกไม้ แป๊บหนึ่ง ยิงทุกอย่างครับ เก็บด้วย เก็บด้วย อย่าลืมเก็บ เฮ้ย มีไฟอยู่ ปั๊บ โอเค แล้วก็ยิงอ่างน้ำ อ่างน้ำ อ้าว เรามีดอกไม้อยู่นี้ด้วยเหรอ โอ้ ถ้ามีคนเดินช่วยเดินเก็บนี่จะดีมากเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ได้3ที ยิงรัวๆ ยิงรัวๆครับ สำรวจ ยิงรัวๆครับ สำรวจ ตรงนู้นมีห้องน้ำ เดี๋ยวเราสำรวจแถวนี้แป๊บ สำรวจแถวนี้แป๊บหนึ่ง เราต้องใช้เงิน วิเปิดไฟแป๊บ เปิดไฟแป๊บ ไหนวะ ปึ้ง เปิดได้ทีเดียวนะ เก็บเลือดด้วย เก็บเลือดด้วย ช่วยกันเดินเก็บหน่อยสิ ยืนเฉยๆทำไม นะ ยืนเฉยๆกันทำไม ทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง อาจารย์มีประโยชน์อะไรบ้างครับเนี่ยตามผมมาเลยครับ เฮ้ย ตรงนี้คุณครูดิ คุณครูครับ มาช่วยผมกวาดพื้นหน่อยครับ อุ้ย คนในรูปทำอะไรอยู่อะ คนในรูปทำอะไรอยู่นะ เก็บเงิน นี่แน่ อ้าว ยิงได้ ยิงได้ก็ไม่บอก เฮ้ย แล้วเงินกระเด็นไปไหนอ่ะ ฟาร์มแป๊บนะ อย่ารีบร้อน ขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง หมดแล้ว ยิงไม่ได้แล้ว อุ้ย นี่ ผียังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลย อ๋อนี่แน่จับผีจับไม่ได้ด้วยเปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อยเปิดไม่ได้ <laughs> ผีอยู่ในห้องน้ำ ใช้แสงผีไล่ผีได้ไหม ผีถือกระทาด้วย ผีตัวนี้มันชอบแฮร์รี่ครับ คุณครูครับเอ้ยคนในรูปเอ้ยอะไรร่วง เอามาประกอบได้เหรอผีตามเราด้วยล่ะดูดิ ปลึม ผีเดินตามเราด้วยแหละ เราเปลี่ยนเป็นผีได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ร้อน ร้อนตานายแล้วร้อนนายต้องใช้ความสามารถพิเศษในการ สัตว์คู่หูครับเรียกหนูมา ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ทุกคนตามหนูมา อึ๊บกดสวิตช์ แล้วก็ค้าง cutscene เดินไปมีหัวใจขึ้นเห็นไหม แล้วไงอ่ะ กดสวิตช์แล้วไงอ่ะ มีงูโผล่มา <laughs> มีงูอยู่ในชักโครกครับ ไปต่อไม่ได้ คนข้างล่างช่วยหน่อยซิ ต้องทำอะไรได้สักอย่างเนี่ย อ้าว สาวน้อย สาวน้อยมาจากไหน เฮ้ยเก็บก่อนดีกว่าเก็บก่อนกรึบ เรียบร้อย ออกไปชิว เยี่ยม ไปต่อตุ๊ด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 อ้าว ทำไมห้องน้ำมัน ท่อแป๊บมันโยกได้เหรอ เดินต่อ ให้หนูของรอนวิสลีย์เรา จัดการทำภารกิจเฮ้ยกบ ไปไหนอะ น้องกบ รอนกลับมา รอนไปไหนละรอนกลับร่างไงอะ เก็บไงอะ เก็บไม่ได้อะ เอ๊ะตรงนี้มีกระพริบกระพริบ ตรงนี้มีกระพริบ กระพริบกระพริบอะไร ไม่มีอะไร <laughs> ผีมันตามตลอดเลยว่ะ ต้องไปหากบเหรอ กบกบเขียดเขียดอยู่ในเนี้ยออกมา ซิง วิ่งไปไหนแล้ว ต้องวิ่งไปเลยจับเหรอ ไปไหนแล้ววะ ให้ทำอะไรอ่ะ สร้าง สร้างเป็นโต๊ะออกมา แล้วก็นั่งเหรอ แล้วไง เหมือนกับ เฮ้ย เหมือนกับจะเอาไปปิดน้ำหรือเปล่า มันดึงๆได้อะนะ ไม่ได้เหรอ ให้ทำอะไร ตีขวด จิ้มขวด อ๋อ นี่ไงตามเงินไป ให้วิ่งขึ้นไปบนนี้เหรอ อ๋อ เหมือนไม้ดูดซ่วมอ่ะ ดูดฟักทองขึ้นมา แล้วไง แล้วยังไงครับ โอ้มรกเกยมรกเกยอ๋อ ทำเป็นประตู ใช่ใช่ประตูห้องแห่งความลับมันอยู่ที่ห้องน้ำนี่เอง นี่ไง นี่ไง แล้วไง แล้วแฮร์รี่มันคุยภาษางูได้ อาฟาซาซา อาฟาซาซาแล้วประตูก็เปิด โอ้โห โคตรไฮเทค นะ แล้วแฮร์รี่มันคุยกับงูได้ยังไง แฮร์รี่มันเป็นพ่อมดประเภทไหนวะ กระโดดลงไปเหรอ เอาจริงดิ เอาจริงดิ บึ้ม ล่วงมาข้างล่าง เจออะไรอ่ะ น้ำผีโครงกระดูก ประกอบร่าง กลึม ตึงตึงเอาละเพลงมา ฮัลโหล เพลงไม่ต้องมานะ เพลงไม่ต้องมาได้ไหม เฮ้ย นี่มันซากงูครับ เฮ้ย ผมไม่มีหมาว่ะ ต้องมีหมาเนี่ย ทางขาด โอ้มรกกย กอบร่าง ตึงตึงตึง เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ เก็บแป๊บ ขอวิชา แสง ศักดิ์สิทธิ์ นี่แน่ เรียบร้อย เรียบร้อย แฮร์รี่เก่งมาก เราขึ้นไปเก็บข้างบนยังไง อ้อมไปเหรอ ตึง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  เฮ้ย นี่ไงขึ้น อ้าว โครงกระดูก กี่ตัวแล้ว ครบยัง ก็เริ่ม3แล้ว ขาดอีกตัวหนึ่ง นั่นแน่ ไอตัวนี้ก็โผล่มาอย่างเงี้ย มานี่เลย ไล่ จึงจี้ เอาไฟจี้ กระโดดขึ้นไหม กระโดดขึ้นไหม ไม่ได้ครับ ห้าม เสียงอะไร แล้วเราจะทำลายกล่องยังไงอ่ะ มันไม่สามารถทำลายกล่องได้ครับ แล้วทำไมเราต้องเอาถอยวันอ้าวเกือบแล้ว นี่แน่นี่แน่ นี่อ้าว หมึกยักษ์ พ่นน้ำ หมึกยักษ์พ่นน้ำโอ้โห ไปไม่ได้ อันนี้อะไร อะไรอะ ที่ดูดซ่วม ไม่ใช่ที่ดูดซ่วมมันเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เอาไปปิดปาก อย่าได้พ่นน้ำอีกเลย <laughs> อย่าได้พ่นน้ำอีกเลยนี่แน่ ยายแมงมุม ได้เงินไหม แมงมุมได้เงินไหมได้เงินครับป๊อกป๊อกป๊อก อุ้ยว่ายน้ำเล่น ขอเก็บเหรียญก่อน เหรียญคือทุกอย่างของเราแวบ ประกอบร่าง สรุปไอหีบนี่เราก็ เปิดไม่ได้นะเฮ้ยแต่ว่าอาจารย์มี skill ทำลายหีบนะ อาจารย์ครับแค่นี้ก็โดดไม่ขึ้นเหรอครับ คุณครูครับ คุณครูครับเนี่ยวิชาทำลายหีบ ก็มีนะ ยิงไม่ได้เหรอ ทำลายบล็อก ไม่ได้อ่ะ แล้วมีวิชาเพื่ออะไรเนี่ย วิชาเพื่ออะไร ไม่ได้แล้วล่ะผมว่าไปเถอะ ทุกคนตามมา เยี่ยมมาก เอา แย่จริงๆเลย เอาไปจี้เอาไฟไปจี้นี่แน่นี่แน่บังอาจ บังอาจ เอา แฮร์รี่ที่อย่าลงมาอย่าลงมา ขอเหรียญหน่อย ขอเหรียญหน่อย แค่นี้เหรอ ยายมุมให้เหรียญแค่นี้เหรอ โครงกระดูกครับโครงกระดูกนักเวทด้วยใส่หมวกดูกรึม4ตัวครบ แล้วก็ตกปลา <laughs> ไม่สนใจเรา โอ้โห ไงต่ออ่ะลูกพี่ เอาอะไรขึ้นมา อ๋อพ่นน้ำ อ้าวโดนอีกแล้วประกอบกันประกอบเป็นบันไดให้เราลงไปเหรอ อ้าวแล้วทำไมเรามาโผล่นี้วะ เรือยกลายเป็นงูอ่ะบันไดงูอ่ะ อ๋อนี่ไงมาต่อให้เราฮึบ รึบ เรียบร้อย แล้วไงต่อไอ้บินได้ อ๋อคือมาเก็บแค่นี้ นี่เน่ แล้วเราเข้าไปจี้อ่ะ จี้ไฟ แค่นี้ ตรงนี้มีเก็บแค่นี้ เราก็นึกว่ามีอะไรอีก ปะ เราไปกันทุกคนกระโดดลงไปตกไปข้างล่างทำไงเนี่ยตึ้ง เอาละ เกือบแล้วเกือบแล้วนี่เน่ คิดจะมากินไม่มีหมานะต้องเอาหมามา ไอ้นี่เยอะจริงๆเลยไอ้ตัว เถาวัลย์ยึกหยี เถาวัลย์ยึกหยี ลงมา งูยักษ์ นี่งูยักษ์ ยิง นี่แน่ นี่แน่ แล้วไง อุตส่าห์ลงมาเก็บ อ้าวกลายเป็นหนูซะงั้นอะ ลงมาเอาใหม่ เอา เมื่อกี้กดอะไร เฮ้ยซึบไปครับคนเดียวได้ แฮร์รี่บวกคนเดียวบวกคนเดียวได้สบายวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ สไลเดอร์ลงมาเลยนี่ไง ห้องแห่งความลับครับ แต่ต้องใช้ภาษางูในการพูดห้องถึงจะเปิด ทำไมห้องมันเปิดเร็วจัง นี่ไงโดนกระถาย้อนกลับครับ กระทาของรอนวิสลีย์มันหักอยู่ มันชำรุดครับมันชำรุด ไปแล้ว <laughs> คุณครูไปแล้วครับ แฮร์รี่ไปคนเดียวได้ นี่มันคือน้องของรอนมา น้องสาวรอนวิสลีย์ครับแหมชอบแฮร์รี่ โดนมนต์สะกดมาเหรอ นี่ไงเจ้านี่นี่เอง ที่เราไปเห็นอดีตของคนนี้มา มันเป็นคนชักใหญ่นี่ไงงูตัวนี้ที่ทำเฮอร์ไมโอนี่ตัวแข็งอ่ะ เอาละ เราต้องทำอะไร มีถังกระโดดลงถัง นี่ไงนี่ไงตาเลเซอร์ ตาเลเซอร์ทำอะไรได้ ตาเลเซอร์มันทำเราแข็งใช่ไหม ก้อนหินคืออะไรก้อนหิน อุ้ย เลือดมันลดด้วยแหละ คือไงให้เรา เอ้ย มีของอะไรร่วงมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยมันงับว่ะ ยิงมันได้ไหม ยืนยิงเนี้ย เราจะรู้ไงว่ายิงมันได้ไหม ไม่ได้ฮะ หยิบเดินหยิบไปดิ วิ่ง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 อุ้ยไส้เดือนโผล่มาอีกแล้ว หลบหลังหม้อซึม ก้อนหินผมว่าต้องอะไรก้อนหินสักอย่าง อ้าว เกะกะจริงเอาไป จีด้วยไฟ เนี่ย อ่ะก้อนหินอยู่เนี้ยอ่ะยิงมา ชนมาชนมา ไม่ชนก้อนใหญ่ก็ได้อ่ะก้อนใหญ่ แวบลงถัง เอาดีลงถังทำอะไรไม่ได้เอาดี แต่จริงก็ชนหินนี่ผมว่าต้องล่อมันชนหินนะ ชนนะ เฮือชนว่ะเราก็เสียเลือดไปด้วยเนี่ย อะไรอะไร อะไรห้าม อะไรมันมีอะไรด้วย อะไรครับอ๋อได้ของ ฮึซึบ งำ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  เก็บใส่หม้อก่อน ปรึม แสดงว่าเราต้องลงถังครับ งูมันถึงจะชน เหลือก้อนหินอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินไปให้ชนก้อนหิน ว้ายไม่โดน นี่อันเนี้ยให้มันชนก้อนหินเนี้ย ชนไหม เราก็เสียเลือดตายนะตัวแตกนะ นี่ไงตัวแตกจริงๆด้วย ต้องแลกเหรอ ยอมแลกเลยเหรอ ออกไป รู้สึกเปิดฝา เป็นโครงกระดูก อ้าวกระดูกแตก อันสุดท้ายอุ้ยจมน้ำ จอบ แล้วก็อะไร แล้วก็ไง อันนี้มีให้เก็บของด้วยอุ้ยเกือบโดนอุ้ย ห้ามไปเหรอห้ามเดินเหรอโดนผลักกลับ นี่เน่ นี่เน่ ผมว่าต้องให้ไปดึงโซ่อะไรตรงนั้นแน่เลย ไป รู้สึกเป็นเฮอร์คิวลิสทุกทีรอนวิสลีย์กินนะมาให้เรากินอย่างนั้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ายิง นี่ไงผมเห็นอยู่ ดึง เรียบร้อยแล้วไง ฟินิกคาบหมวกมา เราต้องไปเอาหมวกใช่ไหม นี่ฟีนิกซ์มาช่วยนี่แน่จิกตา แล้วทำไมต้องปิดตาด้วย ลูกตา <laughs> ลูกตางูครับ โดนจิกออกมาแล้วงูตาบอดตอนนี้ แล้วไง ดึงเชือกอ้าว ยังไงอะ เฮ้ยโดนผลักออกอะห้ามเข้าอะ ให้ทำอะไรวะ ไอ้ยิงงูมันก็ยิงไม่ได้นะ เนี่ยมันยิงโดนที่ไหนล่ะ อ้าว โดนด้วยเว้ย ยังไงวะงง ก็ยังไม่ตายนี่งูยังไม่ตาย เมื่อกี้ยิงอ๋อ งูไปอยู่ข้างบนอ่ะ เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไงนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะเครื่องดนตรีสไลเดอร์ เครื่องดนตรี เอามาทำอะไร ไอ้ตู้นี้เปิดไม่ได้นะไม่มีวิชา อันนี้เข้าหีบ เครื่องดนตรีเอามาทำอะไรอ่ะ นี่เป็นแตรครับแปดแปด แปดแปดแปด แปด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  แสดงว่าต้องมีเครื่องดนตรี3ชิ้นเลยดิ ยิงใหญ่แมงมุมไม่โดนว่ะแล้วอีกชิ้นไปอยู่ไหนอะ มีกระดึบกระดึบด้วย ยัง อีกชิ้นอยู่ไหนอะ เฮ้ยได้ไง ผมเห็นข้างในมีอะไรอยู่อะ เข้าไม่ได้หิน มีหินน้ำแข็งอยู่ต้องใช้วิชาอะไร ยิงงูตรงนี้นะ ห้ามลงน้ำ <laughs> ให้ทำอะไรวะ ให้ทำอะไรวะ ตรงนี้เปล่านะ มีเปล่าเชือกเหรอต่อเชือก โอเค ต่อเชือกแล้วไง ไงต่อเชือก แล้วเล่นคนเดียว ต้องใช้2คนเหรอ โอ้ต้องใช้2คน เหมือนมาริโอลงท่อ <laughs> ลงท่อมาโผล่นี้ <laughs> อย่างกับมาริโอครับ แล้วเราจะสู้กับงูยังไงอ่ะ นี่เน่ นี่เน่ อะไรอ่ะไอจุดม่วงๆนั้นคืออะไรอ่ะ จิ้ว มาสิมาสู้กับแสงศักดิ์สิทธิ์ไหม ไม่ทำไมไปยิงไปตรงนั้นวะ ยิงไปตรงนั้นวะ อะไรวะ ซิว เนี่ยมันยิงไปตรงนั้นอ่ะไม่ยิงโดนงูอะ เห็นไหม สะท้อนว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้โดนนะ เฮ้ยสู้ ตุ่ม อ๋อนี่ไงหมวกเราต้องทำอะไรกับหมวกสักอย่างครับ เลือด ได้ดาบครับเดี๋ยวให้งูมันเห่าก่อน นี่งูเห่าแล้ว แล้วก็บุกขึ้นไป หยิบดาบอ้าวล่วงโอ้ยบ้าบอ ล่วงมาได้ยังไง อ้าว ตรงนี้มีอะไรให้ประกอบเฉยเลยครับ อะไรวะ ปะโถเครื่องดนตรี เปิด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  อ้าว3ชิ้นครบครับแล้วอีก2ชิ้นอยู่ไหนอะ ลงท่อ คนเดียวก็ได้อ้าวล่วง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 ใจเย็นรอให้งูมันเห่าก่อน ไม่เห่าใช่ไหมวิ่งเข้าไปเก็บเหรียญ แล้วไง เราจะสู้ยังไงครับ เราจะสู้อ๋อนี่ไง เอามีด ดาบขึ้นมา มา เสียบ เอา ไอ้ดาบขึ้นมาแล้ว อ๋อเราต้องยืนตรงนี้เราต้องยืนนิ่งๆเสียบดาบ เข้าไปที่กลางอ้าว <laughs> เดี๋ยวรอมันพ่นก่อน เอาใหม่เอาใหม่รอมันพ่นเลย รอจังหวะที่มันเงยคางแบบเมื่อกี้เนี้ย โอเค เสียบคาง เอ๊ะ เอ๊ะ ดาบหายอีกแล้วจะทำยังไงวะ เฮ้ย ทำไมดาบมันเสียบไม่ได้อ่ะ เสียบ อ้าว อ้าวอะไรวะ <laughs> อย่างงง ตายกว่าจะโดน เก่งมากแฮร์รี่ ส่งสมุดมา เอาหนังสือมาอ้าว คิดอะไรดีๆออกแล้ว นี่แน่โอ้โห ทำร้ายหนังสือก็เขาทำร้ายวิญญาณ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แล้วแฮร์รี่ทำอะไรดึงเขี้ยวงูครับ ฮึฮึฮึ นี่เนี่ยโขหัวด้วย <laughs> เขย่าเขย่าพอได้แล้ววันนี้ ไอ้น้องรอนวิลลี่มันชื่ออะไรเนี่ย นี่เนี่ยเสียบเลย ระเบิดตัวแตก แล้วฟีนิกซ์ มันขี่ฟีนิกซ์ได้ยังไงวะรอน งับ นี่คีบออกไปครับ ฟีนิกซ์มันบินไหวอ่ะ ทุกคนกลับมาที่ห้องอาจารย์ใหญ่กินได้เลยเนี่ยรอนอ้าวโดนนกฟีนิกซ์แย่งกิน นี่มันพ่ออันนี้อ่ะพ่อมอร์ฟอยอ่ะเลโกมอร์ฟอยอ่ะนี่หนังสือ ตัวการปลัก ไปละ กลับมานี่ นี่ไอ้นี่มัน ผมขอไปทำอะไร มันไม่ใช่กอบบินนะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นกอบบินมันคือเอลครับเอลประจำบ้านพ่อมด พ่อมดที่เก่งๆแต่ละบ้านจะมีเอลประจำบ้านอยู่บ้านอยู่คนตัวหนึ่ง ไง เปิดดูสิ ทำไมฮะเปิดดูทำไม ตามมาได้แล้วอ้าว นี่ถุงเท้าแฮร์รี่ ตอนนี้ อ้าวกางเกงหาย ตอนนี้มาอยู่กับแฮร์รี่แล้วครับเอล เอาละทุกคนฟังทางนี้ เฮอร์ไมโอนี่หายดีแล้ว แฮร์รี่ช่วยสำเร็จ ดีใจด้วยเอ้ยอาจจะกอดเขิน จับมือแทน <laughs> แฮกกิดก็มา เด็กๆเป็นไงบ้าง ตบมือครับ แฮกกิดที่โดนกระทรวงเวทมนต์จับไป ผู้ต้องสงสัย อ๋อที่เลี้ยงแมงมุมไว้ไง4คน เย้ผ่าน นี่คือจบภาค2ป่ะเนี่ย จบแล้วนะผมว่าภาค2น่าจะจบแล้วล่ะ คงตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ ภาค3คงต้องพรุ่งนี้แล้วล่ะไหนไปดูสินะพรุ่งนี้ภาค3ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ